ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ฝนเคลื่อนเข้า สิบเก้า จังหวัดคืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ สิบเก้า จังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด พังงา ภูเก็ต กระบี่ กรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยฝนบริเวณประเทศไทยนะครับ ประมาณเล็กน้อยจนถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นนะครับในช่วงนี้ จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีกำลังอ่อนเช่นกันนะครับ ปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ แต่เป็นส่วนน้อย ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นไว้ด้วย ส่วนลมตะวันออกที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงเช่นกัน ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ